โอเคครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของผมอย่างเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้มาอยู่ในเกม Free Fire อย่างเช่นเคยนะครับ ก็นะฮะวันนี้เอ่อมาอยู่ในส่วนของวันอาทิตย์นั่นเองเนาะเพราะว่ามีกิจกรรมมาให้เล่นกันทุกวันเสาร์อาทิตย์เลยนะครับ ก็วันนี้มีกิจกรรมมาให้เล่นเหมือนเดิมเนาะเพราะว่ากิจกรรมนี้ตามที่สัญญาไว้ตั้งแต่เมื่อวานเนาะนะครับว่าจะมาแจกเป็นในส่วนของบัตรรายเดือนนั่นเองนะครับผมนะอ่ะโอเคนะครับข้อแจกสิบรางวัลเนาะนะครับอันนี้เป็นบัตรรายเดือนนะบัตรรายอาทิตย์ไม่แจกนะครับผมนะบัตรรายเดือนก็จะได้รับเอ่อ หกสิบเพชรทุกวันแล้วก็ซื้อปุ๊บได้รับหนึ่งร้อยเพชรทันทีด้วยนะครับรวมเป็นหนึ่งร้อยหกสิบเพชรนะครับก็ได้เดือนหนึ่งก็จะได้หนึ่งพันเก้าร้อยเพชรนั่นเองนะครับผม อ่าโอเคนะครับก็ อันนี้ก็อยากแจกอยู่หรอกแต่ อันนี้แจกไปแล้วยังไงเมื่อวานเดี๋ยวจะถ้าเติมไปเดี๋ยวมันก็ได้อันนี้ด้วยนะครับผม เอ่อจะ reset ทุกต้นเดือนตอนตีสี่อ๋อโอเคนะครับอันนี้ทันอยู่นะครับผมโอเคก็ประมาณนี้เนาะนะครับในของเอ่อร้านค้าขอดูนิดนึงว่ามีอะไรอัปเดตหรือเปล่านะครับผมไม่มีนะครับก็กระเป๋า อืมเดี๋ยวค่อยมาแจกกันแล้วกันอีกคลิปหนึ่งนะครับผมอาจจะเป็นพรุ่งนี้ก็ได้นะครับกระเป๋าโจ๊กเกอร์เนาะนะครับแล้วก็กระเป๋าไม่ใช่แล้วก็ระเบิดโจ๊กเกอร์ด้วยนะครับผมอ่าโอเคนะครับ ก็กติกาของเราก็มีสี่ข้ออย่างเช่นเคยนะครับก็ มาเริ่มข้อแรกกันเลยดีกว่าเนาะง่ายๆนะครับกติกาครับเพียงนะครับข้อแรกเนาะกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะครับไปไปในกลุ่มก็ได้นะครับผมกลุ่ม Free Fire ในพวกนี้นะครับนะโอเคนะครับต่อมานะครับข้อที่สองนะครับ กดติดตามช่องผมแล้วก็กดกระดิ่งนะครับสำหรับช่องผมด้วยเนาะเวลาเอ่อมีคลิป เอ่อแจกใหม่ๆลงก็จะได้มาทันก่อนใครเลยนะครับผมอ่าโอเคนะครับแล้วก็ต่อมานะครับข้อที่สามนะครับคอมเมนต์เหตุผลว่าทำไมถึงอยากได้เออเจ้าบัตรรายเดือนนั่นเองเนาะนะครับผม อ่าโอเคนะครับแล้วก็ต่อมานะครับ เอ่อ ข้อที่สี่นะครับข้อสุดท้ายคอมเมนต์อ่าชื่อ Facebook แล้วก็ ยู ไอ ดี ที่จะมารับของรางวัลนั่นเองนะครับผมนะง่ายๆนะครับสี่ข้อเท่านั้นเองเนาะโอเคครับก็มานี้เนาะนะครับแล้วก็ของรายรายสัปดาห์นี้เดี๋ยว อาจจะ ค่อยมาแจกก็แล้วกันนะครับผมอ่ะโอเคก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะนะครับคลิปหน้าจะเป็นการแจกอะไรก็สามารถมาคอมไม่ใช่มาคอมเมนต์ดิบ้านะครับมาดูมาติดตามรับชมกันได้นะครับผมนะโอเคไว้เจอกันใหม่ก็แล้วกันนะครับผมโอเคครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ